เอาไม่เก็บกบก่อนเลยลูก
สรุปตายไปกี่ตัวเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้นับเลยตอนตัดเนี่ย
ฮะ
ชีวิตนับไม่ได้
ไม่ได้นะ
นับไม่ได้เลย
ใครเขาเอาหินมาไว้ในนี้อ่ะ
พ่อเอาทับไดโวตอนแรกไว้
คนเลี้ยงจะไม่ร้องไห้เลยเหรอ น้ำมีน้ำตาซึมบ้างแหละ
ปงปงมันไปเถอะ
จุก จุก
โป้งอะ
จุกพูดได้
พูดไม่ออกเลย ไงก็ ทำบุญเลี้ยงพระให้มันแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็ตายเหรอ
ตายเนี่ย เป็นใจเลย
โอ้
มันไม่ไปมันดีด
ไหนอะตัวไหนที่ตั้งชื่อไว้ให้จำได้บ้างไหมเนี่ย
ต้องที่วัด เสาธงของมีชื่อ
อืม สายออกซิเจนหลุดแค่เนี้ยนะตายเลย
โอ้ปลามันเยอะไง
ปั๊มใหญ่อ่ะ
อืม
ปั๊มยังใหญ่ปั๊มใหญ่ไง
โอ
มันมีแต่อันน้อยมันไม่พอ
้ มูลค่าความเสียหายนี่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหกว่าจะโตเท่านั้นหมดอาหารไปเท่าไหร่ หลายหมื่นอยู่นะ
หลายหมื่นอยู่
ชีวิตเนาะเนี่ยกำลังท้องกำลังไส้จะตายกันเนาะ ตายท้องกลมเนี่ยดู
ฮะตายท้องกลม
กลม
ทำน้ำมันพายได้นะปลา
ดู แล้วมันหน้าฝนเนี่ยมัน
อุ้ย หงายท้องอีกแล้วนั่น
มีไงอยู่ตัวหนึ่ง
สายอะไร
ดูแล้วจะไม่รอดใช่ไหมน่ะ
สายสายปั๊บ สายไฟแม่
อ๋อพ่ออย่ารีบ
หงายท้องนี่คือจะไม่รอดนี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันยังไม่มีออกซิเจนเลย
อ้าวนี่หาย
ตัวหนึ่ง
ต้องรีบ
เอาเนี่ยมาทางนี้มาทางน้ำพุ่งๆนี่แล้ว
งั้นมันรอดแล้วหนูรีบไปแล้ว
ไหน
มันนั้น
เนี่ยมันมีหงายอีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ช่างมันเถอะ
มันหงายหงายก่อน
ปฏิเหตุ ว่าย
อุ้ยนี่จะไปทำอะไรต่อ
แม่จะนับเหรอ
จะทอด จะทอดไปให้แมววัดไง
ทอดไปให้แมววัด
แม่แมวมันไม่กินหรอกนะ
ไม่รู้ต้องถามหลวงตาก่อน กินมั้ง
กินหลวงตาเอาไปให้ปลา ที่หลวงตาแกมาขอไป
ไม่ งั้นก็ไม่ต้องทอด
โอ้โหตัวใหญ่ๆงั้นเลย
มันกำลังโตกัน
หรือยังไงอ่ะถ้าไม่ทอดแล้วทำไง
อุ้ยดูตัวใหญ่สีส้ม
แล้วทำถังหมักไง
หมักไว้เหรอ
ใช่
หมักไว้ทำอะไร
ก็ทำปุ๋ยชีวภาพ
อ๋อ
มีถังสองร้อยลิตรอยู่ในสวน
กลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว
มีสามสี่บาท
เอา เอานะยังมีประโยชน์อยู่บ้าง
โอ้ยหนู
นับสิ
ยังมาหาเนาะบอกคุณคิดว่าเจอกันกฐิน
มาพอดีไหม
เมื่อชาติต้องการเนาะ
ทำไมอ่ะก็มาหาตั้งใจมาหา
อือหือตัวไอ้ตัวนี้เนี่ย
เอาหน่อไม้มาฝากด้วยแหละ
เออแม่ไป
แม่เผามาสดๆเลย
ไปหามาเมื่อเช้าเนี่ยยังกินไม่ได้เลยนั่นเออกินได้อยู่ต้องต้มเอา
บอกกับแม่ด้วยเจอกันกับเมื่อมีกฐินเนาะ
<laughs> หนีไม่พ้นแกงหน่อไม้ถ้ากฐินแม่
สี่ห้า สิบ
นับเหรอ
สิบห้า
เอออ่ะนับอ่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบสามและ
นี่อีก
สาม
ปลาอะไรเนี่ยเขาเรียกปลาอะไร
สามสิบสี่ปลาคราฟสามสิบห้า
ปลาคราฟ
สามสิบหกโอ้ยตัวใหญ่สิบเจ็ด สามแปด
อืม
สามเก้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า โอ้ยนี่เป็ดใหญ่สี่สิบหก
โอ้โห
สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
นับไปน้ำตาไหลไป
ห้าสิบสี่ตัวเอ๋
อ่าห้าสิบสี่ตัว
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ครึ่งร้อย
ห้าสิบหกตัว
โน่นลอยลอยอยู่นู่นอีก
ห้าสิบเจ็ด
เออ
ไม่รอดแล้วลอย
ไม่รอดหรอก ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ห้าสิบเจ็ด
มาแน่งวดนี้ดูแล้ว
โอ้เนี่ย
ไปตักให้อาจารย์สามตัวเมื่อเช้าในที่วัดอะตายเหมือนกัน
ห้าสิบเจ็ด หนูไม่ตายหรอก
ฮะ
เนี่ยถ้ามันไม่ดับไม่ตายหนูใส่เกลือใส่อะไร
ไม่ตาย ดูแลอย่างดี
แรงเลย
พลาดไฟดับ
ไฟดับอย่างเดียว หนูไม่ตายหรอก ไฟดับ ไม่ใช่